ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมพี่น้องทุกท่านครับ มื้อนี้พรานพอกะเทินครับ พรานพาครับผม มาเลาะป่าหาเห็ดครับผม ลองเบิ่งครับ ได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออกครับ มื้อนี้ก็เลยลองมาเลาะเบิ่ง สิหมานหรือบ่หมาน สิได้หรือบ่ได้ ติดตามครับผม ว่าสิคือบ่ สิได้พอไปตำแจ่วบ่ครับ ติดตามครับผม ไปครับ เห็ดปวกครับพี่น้อง โอ้ แต่ว่าถืกฝนครับ ถืกฝนพี่น้องเอ้ย ดอกบาน มันสิเปื่อยเบิดซะบ่
บ่เปื่อยดอก
ตั้งแต่นี้เราก็เมางัดออกงัดออก
โอ้ย บานเบิด เฒ่าเบิดว่ะ ยิ้มบ่ได้ โอ้ย ถ้าบ่มามื้อนี้เฒ่าถิ่มเลยว่ะ เห็นแล้ว
ครับพี่น้องครับ พ้อเห็ดละโงกขาวครับพี่น้อง โอ้ ถืกฝนเฒ่าเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> มันสิเอาได้บ่นี่ มันคือเปื่อยแท้ โอ้ ตายตายตาย ฝนตกแฮงครับพี่น้อง เอา ลองเอาเบิ่งครับ เดี๋ยวได้บ่ โอ้ย
เสียดาย
เสียดายครับ มันก็พอล้างได้อยู่ครับ สิใส่กะต่างได้เนาะ บัดนี้เนาะ
ขำแล้ว บ่ต้องเอาโบกมา ไปมาหามือ
ขาด เอ้า ครับ พอล้างได้อยู่ครับ หาเบิ่งต่อครับผม
ครับ ตาดีเลย
ไข่หนึ่งครับพี่น้อง กำลังขึ้นครับ เป็นไข่ มีไข่เดียวครับ
เหยียบเป็นหัวเลย
ครับพี่น้อง <coughs> พ้อเห็ดละโงกเฒ่าอีกแล้วครับ <laughs> มันถืกฝนครับ ถ้าบ่ถืกฝนก็สิพอเอาได้อยู่ผมว่า ฝนตกแฮง ก็สิได้แต่ขาแหละครับ เบิ่งทรง <laughs> เอาแต่ขาแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกบ่ได้ดอก
คือจะได้จ้ะ
ขาแข็งอยู่ คือดอกเปื่อยครับ ถืกฝน ฝนแฮงสองมื้อแล้วครับ โอ้ มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย
มันมื่นเอาบ่ได้
ได้แต่ขา <coughs> บ่มีไข่เลยพี่น้องเอ้ย บานเบิด
โอ้ จะได้หมู่นี้เต็มกะต่าแล้วเนาะ
นี่ครับ ได้จักขาครับ ห้าขา หกขา นี่ครับพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ครับผม พอได้ไปตำแจ่วอยู่ครับ เห็ดละโงกใหญ่ครับ โอ้ หัก <laughs> ยกขึ้นมาหักเลยพี่น้องเอ้ย เปื่อยถืกฝนครับ ก็ได้บ่หลายครับ แต่ก็พอได้กินครับ พอได้ไปตำป่นครับ สำหรับมื้อนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ครับ ครับ มาการมาหาเห็ดบ่หมานปานใดครับ แต่ก็พอได้ไปกินครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ